ที่นี่สถานีวิทยุศึกษาระบบ fm ความถี่92 MHz สมสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องของเมืองไทยชุดร้านค้าของไทยดิฉันปานเสกอาทรทุรสุขสวัสดีค่ะชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะวันนี้เป็นตอนที่23นะคะเรื่องร้านขายผลไม้ตอนที่3ค่ะร้านขายผลไม้ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าคุดาโมโนยะคุดาโมโนยะนะคะเรื่องของผลไม้พูดกันเท่าไหร่ก็ไม่จบนะคะวันนี้ลูกค้าอยากได้กระเช้าผลไม้ค่ะกระเช้าผลไม้ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าฟรุตส์บาสเก็ตโตฟรุตส์บาสเก็ตโตฟรุต์ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะคะบาสเก็ตโตก็เช่นเดียวกันค่ะ แปลว่าตะกร้านะคะตะกร้าของไทยเราฝีมือดีค่ะใช่ค่ะเป็นสินค้าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปค่ะภาษาญี่ปุ่นพูดว่า it s อง g iping projecto it s อง g iping projecto มีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะแต่ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่งมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะกระเช้าผล,ลไม้フルーツバスケットกระรร้ตตรตตราかごตามสบายごゆっくりการรู้น่าดูご覧くださいวัตถุดิบ素材 สสพลาสติกพลาสติกพลาสติกไม้ไผ่ทากะทากะรูปทรงคาตาจิคาตาจิทรงรีโอบาอรโอบาอรทรงกลมราวดโดราวดโดธนาคารกิงโกะกิงโกะเปิด ฮิรักคุฮิรักคุมาจากคำเต็มว่าฮิรักิมัสเปิดร้านไขเตงไขเตงการฉลองอีไวอีไวเป็นโしてิเตะโดชเตขนาดซซละเอียดโคมาคายคมาคางานซาเกียว จะเกี่ยวหนึ่งหมู่บ้านอิสองอิองหนึ่งผลิตภัณฑ์อิปปิงอิปิงโครงการโปรเจกต์โปรเจกต์หรือที่เรียกว่าซมารีซูมาริโอท็อปโอท็อปโอท็อปสินค้าช็อหิงชอหิง หูหิวมูจิเทมูจิเทลูกค้าประจำโอตกุย ok ิซ ok ังโอตุยิซังมีหูหิวมูจิเทสกิมจิเทสกิฟังบทสนทนาที่หนึ่งเรื่องร้านขายผลไม้ตอนที่สามกันเลยค่ะอิระชัยมาแส่คนิจิวะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะคนิจิวะ フルーตバาสเกตต์しいんですがสวัสดีค่ะอยากได้กระเช้าผลไม้นะคะให้まずカゴをお選びください。こちらへどうぞ。ค่ะเลือกตะกร้าก่อนเลยค่ะเชิญทางนี้ค่ะたくさんありますね。どれがいいかな。มีเยอะจังเลยนะคะอันไหนดีน้าどうぞごゆっくりご覧ください。

ทายลีโรのお店を開いたので、開店祝い,いとしてフルーツバスケットを送りたいんですが、どんなものがいいんでしょうかเพื่อนคนไทยของดิฉันเปิดร้านอาหารไทยที่หน้าธนาคารก็เลยอยากจะนำกระเช้าผลไม้ไปแสดงความยินดีแบบไหนดีคะจ้าこのサイズはいかがですか大きくもないし จีซากุโมนายชถ้าอย่างนั้นขนาดนี้ดีไหมคะไม่ใหญ่ไม่เล็กอีเดสเนะอะคอเ่คเยดสเนะทเทมคาไกซยดนดีนะคะเอน่สวยนะคะงานละเอียดมากนะこれはรกว่าอิซงอิปปิงโปรเจนนี่เป็นสินค้าโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือที่เรียกว่าโอท็อปนะคะโซเดสกれาโคเดโอคาเตะอิเเนิอาดคุดะมโนอิเดนาเอยากซื้อไปใส่ผลไม้ที่บ้านจังอิเอเดะสกาอานาระโคชิรานอโมจิเตะะไคาโนโฮกาอถ้าจะนำไปใช้ที่บ้านเอาแบบนี้ ที่ไม่มีหูหิ้วดีกว่านะคะอาこれもいいですねอะคะทำจากอะไรคะ,คะสถานีวิทยุศึกษาท้าไก้เดสก์แพงไหมคะโอทูกุยซังเดสก์กลายัสุคชิมัสโย ลูกค้าประจำเดีいい๋ยวลดให้ค่ะฮอนโตเดสก์จริงหรือคะมอจิลองเดสแน่นอนค่ะอาริกาโตะโกไซมัสจาโคเรนิชิมัสฟรุตส์บาสเกตตัวคุณมอจิเทสกิโนะดาวน์โดเดสกุตขอบคุณค่ะถ้าอย่างนั้นเอาตะกร้านี้ค่ะกระเช้าผลไม้ช่วยจัดตะกร้าทรงกลมมีหูหิ้วนี้ด้วยนะคะ สุまมんがมうเส้กาโมวขอโทษค่ะอีกใบใบไหนคะโคโนโอบาかุโนะทาเกะคากตะกาทำจากไม้ไผ่ทรงรีนี้ค่ะต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะสำนวนแรกคนขายบอกลูกค้าว่าเลือกตะก,ก้าก่อนเลยค่ะคาโกโอโอดะบิุไ คา g โ o ะโอ b i k u าบิคุจากประโยคในบทสนทนานี้จะแนะนำรูปประโยคคำนามโอเอเลบิคุดาไซคำนามโอเอเลบิคุดาไซแปลว่าการุณาเลือกคำนามนะคะเอเลบิคุดาไซมาจากกริยาเอเาบิมัสแปลว่าเลือก ทำให้เป็นรูปสุภาพคือใส่โอหน้าเอลาบิมัสแต่นำมัสออกก็จะเป็นโอเอลาบิแล้วตามด้วยค d ดาไซแปลว่าการุณาดังนั้นการุณาเลือกก็เป็นโอเอลาบิคุดาไซในบทสนทนาถ้าบอกว่าเลือกตราก้าก็จะเป็นคาโงเอลาบิมัสแต่พอเป็นกรุณาเลือกก็เปลี่ยน เอลาบิมสเป็นโอเวราบิุดาซดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะการุณาเลือกตระกราคากุโอโอเださาบิคุดาไซคากอโอเราบิคุดาไการุณาเลือกผลไม้คุดะโมโนโอเวราบิคุดาไซคุดโมโนโอเาบิคุดาไการุณาเลือกสีที่ชอบโอสなกินาอิโดโอเวราบิคุดาไซ お好きな色をお選びくださいกาโรนาเลือกกับข้าวおかずをお選びくださいおかずをお選びくださいสำนวนต่อไปลูกค้าถามว่าตะกร้าทำจากอะไรคนขายตอบว่าทำจากไม้ไผ่ค่ะたけでつくられているます ถ้าพูดเต็มทั้งประโยคว่าตะกร้านี้ทำจากไม้ไผ่ก็จะเป็นโคโนคากัทาเกเดะซกุระเลตมัสโคโนคากัทาเกเจากประโยคนี้จะแนะนำการใช้รูปประโยคคำนามหนึ่งวะคำนามสองเดะซุกุราเเตอิมัสคำนามหนึ่งวะ คำนามสองเดสกูลาเลเตอิมสแปลว่าคำนามหนึ่งทำจากหรือทำด้วยคำนามสองหมายความว่าคำนามหนึ่งเป็นสิ่งที่สำเร็จรูปแล้วส่วนคำนามสองเป็นวัตถุดิบที่ใช้ทำคำนามหนึ่งส่วนเดเป็นคําช่วยที่บ่งบอกถึงวัตถุดิบที่ใช้ทำคำนามหนึ่งและสกูลาเลเตอิมาส แปลว่าทำในบทสนทนาสิ่งของที่ทำเสร็จแล้วหรือคำนามหนึ่งคือตะกร้าคาโกะคาโกส่วนวัตถุดิบหรือคำนามสองคือไม้ไผ่ทาเะทาเะก็นำไปวางที่ตำแหน่งคำนามหนึ่งและคำนามสองได้เลยค่ะดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะตะกร้านี้ทำจากไม้ไผ่ このかごは竹で作られています。ロングタウソーリー、タムチャックヤー。ソーリーは草で作られています。ローマイプラディッニー、タムチャクレップラー。この草花は魚の鱗で 作られていますこの草加は、魚の鱗で作られています。ーにーこのブランコは、木で作られています。このブランコは、木で作られています。いらっしゃいませ。こんにちはこんにちは。 フルーツバスケットが欲しいんですがはいまずカゴをお選びくださいこちらへどうぞたくさんありますねどれがいいかなどうぞごゆっくりご覧ください素材はプラスチックや竹などがあります形はオーバルもラウンドもあります私の タイ人の友達が銀行の前にタイ料理のお店を開いたので、開店祝いとしてフルーツバスケットを送りたいんですが、どんなものがいいんでしょうかじゃあ、このサイズはいかがですか大きくもないし、小さくもないし。いいですね。あ、これは綺麗ですね。 とても細かい作業ですね。これは一寸一品プロチェックとつまり大トップの商品です。そうですか。これを買って家にある果物を入れたいな。家で使うならこちらの持ち手がないカゴの方がいいと思いますよ。ああ、これもいいですね。 何で作られていますか竹で作られています。高いですかお得意さんですから安くしますよ。本当ですかもちろんです。ありがとうございます。じゃあこれにします。フルーツバスケットはこの持ち手付きのラウンドで作ってください。すみませんが、もう一つはこの โอบาลุโนทาเกะคาโกเสถานีวิทยุศึกษาบทสนทนาที่สองเรื่องร้านขายผล,ลไม้ตอนที่สามมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะทุเรียนดูเรียนดูเรียนหนามโทเกะโทเกะมีแต่บากัลิบากัลิท่าทางจะเจ็บอิตาโซ อิตาโซพันหินชูหินชูเหม็นคุไซคุไยกลิ่นนิโอยนิโอยหมอนทองมอนตองมงตงพันอื่นทาโนหินชูทาโนหินชูกว่ายูริยริสมกับเป็นซาสกะ สัตกราชาโอซมะโอซมะวิตามินเอวิตามินเอวิตามินเอฟอสฟอรัสลินลินเหล็กเทสบุงเทสบุงแคลเซียมแคลเซียมแคลเซียมอุดมสมบูรณ์โฟ富 丰富<โ>รวมอยู่ฟุกุมุฟุกุมมาจากคำเต็มว่าฟุกุมิมัสคนที่รับอุเรับรุครตบอุบรับรุคาตบรมลอนบมลบรับรอบรับรับรัมงับริบรับรังรับรังโกสิังัั ราชินีโจโจเงาะลังบูตังลังบูตังทับทิมซากุโรซากุโรเต็มอิปっぱอิปぱいกา้าดอวยพรกรีติ้งการ์ดโอกรีติ้งการ์ดโอฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ โซเはได้วะคุดาโมโนโอเราบิคุาไซถ้าอย่างนั้นการุณาเลือกผลไม้เลยค่ะเขียววะนすかกอาริวันนี้มีอะไรบ้างคะเ日もยวโมอิโรอิโรนคุดาโมโนะัวันนี้ก็มีผลไมา้ลามาหลายอย่างค่ะเอ๊โคเดวาดอริแอนเดสก์เทเดบิดะมิตาโคโตะอาริมัสเอนี่ทุเรียนหรือเปล่าคะ เคยเห็นในทีวีค่ะให้โคเรว่าดูเรียนเดสค่ะนี่คือทุเรียนโคยูคาตจินันเดสเน่ฮัจิเมเต์มิมาชิตะโทเกะบักกิริเดะอิตาโซเดสเน่เพนลูปซงแบบนี้นี่เองเพิ่งเห็นครั้งแรกมีแต่น้ำท่าทางจะเจ็บดูเรียนวะฮินชูกะทักซังอารุนเดสโยอาจิมิชเตะมิมาส์กาให้ โดโซทุเรียนมีหลายพันค่ะลองชิมไหมคะนี่ค่ะอ่าคุณไยโต้คิดถึงมิสตากานิโอย่าสนนนี่ซึ่กุอาริมัซเซนเน้ยินว่าเมนแต่กลิ้นไม่แรงเลยนะคะโคเราว่มอนตองตัวอยู่ฮินชูเดสท่านโอฮินชูอยอรลิมนิโอย่าซุกไนโนเดนิงกิกาอาลิมัส นี่เป็นพันุ์ที่ชื่อว่าหมอนทองกลิ่นไม่ค่อยแรงเหมือนพันุ์อื่นก็เลยได้รับความนิยมค่ะいしいでですすねさが果物の王様อร่อยนะคะสมกับเป็นราชาของผลไม้นะดูเรียนว่าวิตามินเอลินเทสซบุงแคลเซียม u นั่นก็ห้องฟูนี k u มาเลเตหรือคูดามนอ a นเดยทุเรียนเป็นผล,ลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินเอฟอสฟอรัสเหล็กแคลเซียมนะคะจะดเรียนโงฮิ t ตซึฟรุตบาสเก็ตนี่ใส่กูาถ้าอย่างนั้นใส่ทุเรียนหนึ่งลูกในกระเช้าผล,ลไม้นะคะฟรุตบาสเก็ตตัวนี้อเใส่กระเช้าผล,ลไม้เหรอคะ ให้ค่ะฟลุตบาสケットนี่อิจะใส่เข้าไปใส่ในกระเช้าผลไม้ไม่ดีมั้งคะคนที่รับอาจจะทานไม่ได้นะคะโซเดสกาจะเลือกได้คุณได้มาเซ้นก็เหรอคะถ้าอย่างนั้นช่วยเลือกให้หน่อยนะคะ ให้จ้าเมลอนโตลิงโตมังโกสチンว่าดูดีสคค่ะถ้าอย่างนั้นเป็นเมลอนกับแอปเปิลกับมังคุดไหมคะอい,いですねเน n มังโกสチンว่าผลไม้ของจักรวาลเน่อะลันบูตันก็かส่เข้าไปเดะคืออะเนีก็ดีนะคะ มังคุดเป็นราชินีของผล,ลไม้ด้วยเออใส่เงาะด้วยนะคะแล้วนี่อะไรคะซาคุโรเดสทับทิมค่ะสถานีวิทยุศึกษาซากุโดโมอิเเตุดาไซอ่าโมอิไปดิสนใส่ทับทิมด้วยนะคะเต็มแล้วค่ะโซเดสเน่ให้คือเรียกว่ากรีตติ ค่ะแล้วก็นี่การอวยพรค่ะอาริกาโตกไซมัสขอบคุณค่ะมาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะสำนวนแรกในบทสนทนาลูกค้าเห็นทุเรียนเลยพูดว่าเอ๊ะนี่ทุเรียนหรือเปล่าคะเคยเห็นในทีวีค่ะเอ๊ะこれはドリアンですかテレビでは見たことがありますが เอ๋これはドリアンですかทีวีเดียวว่าดูดูเรียนแต่ก็มีแต่ก็จากประโยคนี้จะขอเปลี่ยนเป็นเคยเห็นทุเรียนดูเรียนว่ามีดูเรียนว่ามีจากประโยคนี้จะขอแนะนำสำนวนแสดงประสบการณ์ในอดีตรูปประโยคจะเป็นคำกริยารูปตะโคตกาอารีมัส คำกริยารูปตะโคตโ gala มัสแปลว่าเคยทำกริยาตัวนั้นต้องทำกริยาให้เป็นรูปตะหรือรูปอดีก่อนนะคะในบทสนทนาคือมิตะเป็นกริยารูปตะมาจากคำกริยามีมัสแปลว่าดูหรือเห็นนํามีตะวางหน้าโคตโ g a m a มัสก็จะเป็น มีตะคุโตะการิมัสแปลว่าเคยเห็นดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะเคยเห็นทุเรียนโดเรียนว่ามีตะคุโตะการิมัสโดเรียนว่มีตะคโตการิมัสเคยทานซาชิมิซาชิมิว่ากินตะคุโตการิมัสซาชิมิว่ากินตะคุโตการิมัสเคยอาศัยอยู่ที่โอกินาวาโอกินาวานิสึนด์ตคโตการิมัส 沖縄に住んだことがありますก่อนหน้านี้ฉันเคยมาเมืองนี้ฉันเคยมาเมืองนี้ฉันเคยมาเมือがนりますันเอนวนตคเมือไปค่ะาเมื่นเอลู <noise> ีคยเมืน้งนีคนี้าเงนเงนียงนงนคงนัเมเน้คางัเมามงยาากประโยคนี จะแนะนำการใช้รูปประโยคที่เพิ่งจะทำอะไรเป็นครั้งแรกรูปประโยคคือはじめてกริยามาสตาはじめてกริยามา a ตาはじめてแปลว่าครั้งแรกนำกริยาที่ทำเป็นครั้งแรกมาวางต่อได้เลยโดยที่กริยาจะอยู่ในรูปอดีตในบทสนทนา ลูกค้าเห็นทุเรียนเป็นครั้งแรกเห็นมีมาสมีมาสรูปอดีตมีมาชตะก็นำมีมาชตะวางต่อจากฮาจิเมเตะได้เลยดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะเห็นครังรคร้งแรกฮาจิเมเตะมีมาชตะฮาจิเมเตะมีมาชตะทำเค้กครั้งแรกฮาจิเมเตะเค้กิโอสุริมりชตะ

ンいんそれでは、果物をお選びください。今日は何がありますか今日もいろいろな果物がありますよ。えー、これはドリアンですかテレビで見たことはありますが。はい、これはドリアンです。こういう形なんですね。初めて見ました。 溶けばっかりで痛そうですね。ドリアンは品種がたくさんあるんですよ。味見してみますかはい、どうぞ。ああ、臭いと聞いていましたが、匂いがそんなに強くありませんね。これは、モントンという品種です。他の品種よりも匂いが少ないので人気があります。 美味しいですね。さすが果物の王様ですね。ドリアンはビタミン A、リン、鉄分、カルシウムなどが豊富に含まれている果物なんですよ。じゃあ、ドリアンを一つフルーツバスケットに入れてください。フルーツバスケットに入れるんですかはい。 フルーツバスケットに入れるのはちょっと、受け取る方が食べられないかもしれませんし。そうですか。じゃあ、選んでくれませんかはい。じゃあ、メロンとリンゴとマンゴースチンはどうですかいいですね。マンゴースチンは果物の女王ですからね。 あ、ランブータンも入れてください。で、これは何ですかザクロです。ザクロも入れてください。ああ、もういっぱいですね。そうですね。はい、これはグリーティングカードです。どうぞ。ありがとうございます。さらにヴィリユーザクさ。スパーシッーコン日本ティは柿が赤くなると อิชากะอโคนารุแปลว่าพอลูกพลับสุกหมอก็น่าซีดหมายความว่าเมื่อรับประทานลูกพลับซึ่งเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ไม่ต้องไปหาหมอทำให้หมอขาดรายได้คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทยชุดร้านคาของไทยได้หมดลงแล้วพบกับดิฉันปานเสกอทรโทรสุขและคุณชโลธรเลี่ยวชวลิตในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสยโยน,นาระ